เคยไหมครับ ที่ปฏิเสธคำขอของเพื่อนสนิทไป แล้วความรู้สึกผิดมันก็เกาะกินใจเราไปทั้งวัน บทสนทนานั้นมันวนกลับมาในหัวซ้ำๆเราจินตนาการไปถึงแววตาที่ผิดหวังของเขา แล้วคำถามก็เริ่มดังขึ้นมาในใจว่า เรากลายเป็นคนไม่ดีไปแล้วหรือเปล่า <sighs> เพียงเพราะเราเลือกที่จะรักษาพลังงานของตัวเองเอาไว้ แค่นั้นเอง ความรู้สึกหนักอึ้งแบบนี้มันมาจากไหนกัน และทำไมการเลือกที่จะให้คุณค่ากับตัวเอง ถึงกลายเป็นเรื่องที่ยากเย็นและเจ็บปวดได้ขนาดนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อ
ระบายกับผมฟิล์มครับ รายการของเราคือพื้นที่ปลอดภัยที่เราจะมานั่งสำรวจความรู้สึกที่มันซับซ้อน อธิบายยาก แต่เกิดขึ้นจริงอยู่ข้างในใจของเรานี่แหละครับ ความรู้สึกผิดที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อครู่ มันมักจะไม่ได้มาคนเดียวครับ แต่มันจะมาพร้อมกับเสียงกระซิบครับ เป็นเสียงที่ดังมาจากคนรอบข้างบ้าง หรือบางทีก็ดังมาจากข้างในหัวของเราเอง เสียงที่บอกว่า เธอเปลี่ยนไปนะ หรือเมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย บางครั้งก็มาในรูปแบบอื่น เช่น ทำไมเดี๋ยวนี้ดูเข้าถึงยากจัง ไม่ค่อยมีเวลาให้เหมือนเดิมเลยนะ ทุกคำพูดมีความหมายคล้ายๆกัน แต่คำที่อาจจะแทงใจเราได้เจ็บที่สุด คือคำว่า เห็นแก่ตัว <sighs> วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ เราจะมาค่อยๆสำรวจไปพร้อมกันว่าทำไมการกระทำที่ดูเหมือนเป็นการรักตัวเอง การขีดเส้นเพื่อรักษาพลังงานของตัวเอง ถึงทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังเห็นแก่ตัวไปได้ episode นี้จะเป็นเหมือนเพื่อนที่นั่งคุยและช่วยคลายปมในใจไปพร้อม ๆ กันครับ แล้วเสียงกระซิบที่คอยบอกว่าเราเปลี่ยนไป
หรือเห็นแก่ตัว มันมาจากไหนกันแน่ ความจริงก็คือความรู้สึกผิดแบบนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นตอนเราโตนะครับ แต่รากของมันลึกกว่านั้นมาก มันถูกค่อยๆ ปลูกฝังทีละนิดทีละหน่อยมาตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในสังคมและวัฒนธรรมของเรา จะเห็นว่าเราให้คุณค่ากับคำว่าความเกรงใจสูงมาก การนึกถึงใจคนอื่นก่อน การคิดถึงส่วนรวมเป็นหลัก ถูกมองว่าเป็นคุณธรรมที่น่ายกย่อง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้สร้างเงื่อนไขบางอย่างขึ้นมาในใจเราโดยไม่รู้ตัวความเกรงใจในบางครั้ง มันกลายเป็นการที่เราต้องเก็บความต้องการของตัวเองเอาไว้ก่อนเสมอ ต้องคอยระวังว่าถ้าเราทำแบบนี้คนอื่นจะรู้สึกยังไง จะลำบากใจไหม จนบางครั้งเราลืมถามตัวเองไปเลยว่า แล้วเรารู้สึกยังไง การแบกความรู้สึกของคนอื่นไว้ตลอดเวลาแบบนี้แหละครับ ที่มันค่อยๆ กัดกินพลังใจของเราไปทีละน้อย ในครอบครัวก็เช่นกันนะครับ หลายครั้งที่คำสอนเรื่องการเป็นคนดี ถูกผูกติดอยู่กับคำว่าเสียสละ เราถูกสอนให้ยอมทำเพื่อคนอื่น ให้แบ่งปันแม้ในสิ่งที่เราเองก็ยังอยากเก็บไว้ ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กคนหนึ่งได้ของเล่นชิ้นใหม่ที่ชอบมากๆมา พอเอาไปโรงเรียนครูก็บอกว่าต้องแบ่งให้เพื่อนเล่นด้วยนะลูก เป็นเด็กดีต้องรู้จักแบ่งปัน
ในใจของเด็กคนนั้นอาจจะยังไม่พร้อม แต่เพราะอยากเป็นเด็กดีในสายตาผู้ใหญ่ ก็เลยต้องยอม ความรู้สึกของการต้องฝืนใจตัวเองเพื่อแลกกับการยอมรับ มันคือบทเรียนแรก ๆ ที่เราหลายคนเคยผ่านมา
ผมเองก็เคยถูกสอนมาแบบนั้นครับ การปฏิเสธใครสักคนดูเหมือนเป็นเรื่องที่หยาบคาย เป็นเรื่องของคนไม่มีน้ำใจ เป็นคนใจดำไปเลย ผมเคยติดอยู่กับความคิดนี้อยู่นานมากครับ สมัยทำงานแรก ๆ ใครไว้วันอะไรผมรับปากหมด ไม่เคยปฏิเสธเลย เพราะกลัวว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดี กลัวจะเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ ผลสุดท้ายคือผมต้องเอางานของคนอื่นมาทำจนดึกดื่น ในขณะที่เจ้าของงานกลับบ้านไปแล้ว ส่วนงานของตัวเองก็ยังไม่เสร็จ มันเหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจเลยครับ ตอนนั้นผมยึดติดกับคำว่า ต้องเป็นคนดี จนลืมไปเลยว่าการดูแลตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กัน บทเรียนทั้งหมดนี้แหละครับ จากที่บ้านที่โรงเรียนจากสังคมรอบตัวเรา มันค่อยๆ ซึมซับเข้ามาในตัวเรา จนกลายเป็นเหมือนเสียงอัตโนมัติในหัว พอมีสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างตัวเองกับคนอื่น เสียงนี้มันก็จะดังขึ้นมาทันทีว่าต้องเลือกคนอื่นสิ โดยที่เราไม่เคยได้หยุดตั้งคำถามเลยว่า บทเรียนที่เคยเรียนรู้มาในอดีต มันยังใช้ได้กับเราในวันนี้จริง ๆ หรือเปล่า ดังนั้นอยากจะบอกทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับว่า การที่คุณรู้สึกผิด เวลาที่เลือกทำอะไรเพื่อตัวเอง มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยแม้แต่น้อย มันคือกลไกการเอาตัวรอดทางสังคม ที่เราถูกสอนและเรียนรู้มา เพื่อให้เราเป็นที่ยอมรับ เพื่อให้เราเข้ากับคนอื่นได้ มันเป็นสิ่งที่เคยปกป้องเราไว้ แต่แค่วันนี้มันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องกลับมาทบทวนมันใหม่อีกครั้งแล้วเท่านั้นเองครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกผิดมันถูกปลูกฝังมาอย่างยาวนาน
ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาขีดเส้นแบ่งที่มันบิดเบี้ยวและคลุมเครือนี้ ให้มันชัดเจนกันสักทีครับคำสองคำที่มักจะถูกโยนมาปะปนกันจนเราสับสนคือคำว่า รักตัวเองกับเห็นแก่ตัว ผมอยากให้เรามาแยกสองคำนี้ออกจากกันให้เด็ดขาดเลยนะครับ เริ่มจากคำว่า ความเห็นแก่ตัว หรือ selfishness ก่อน หัวใจสำคัญของความเห็นแก่ตัวคือ การทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง โดยที่ไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจเลยว่าการกระทำนั้นน่ะจะส่งผลกระทบในทางลบ หรือไปทำร้ายคนอื่นอย่างไร เจตนาของมันคือการเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อความสุขหรือความสะดวกสบายของตัวเองฝ่ายเดียว เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับการยืมเงินเพื่อน แล้วตั้งใจว่าจะไม่คืนทำให้เพื่อนเดือดร้อน อันนี้คือความเห็นแก่ตัวที่แท้จริง หรือการเอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน โยนงานของตัวเองให้คนอื่นทำเพื่อให้ตัวเองได้กลับบ้านเร็ว นี่ก็คือความเห็นแก่ตัวครับ เพราะมันคือการสร้างประโยชน์ให้ตัวเองบนความทุกข์ของคนอื่น แต่
การรักตัวเอง หรือ self care self respect มันเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงครับ การรักตัวเองคือการกระทำเพื่อปกป้องและรักษา พลังงาน ทรัพยากร เวลา และที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพจิตของตัวเราเอง เพื่อให้เรายังสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างยั่งยืน ไม่ใช่การล้มลงไปกลางทาง กลับไปที่ตัวอย่างเรื่องเงินเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเพื่อนมาขอยืมเงิน แต่เราประเมินสถานการณ์ของตัวเองแล้วพบว่า ถ้าให้ยืมไป เราเองนี่แหละ ที่จะเดือดร้อน ไม่มีเงินพอใช้จ่ายถึงสิ้นเดือน การตัดสินใจปฏิเสธอย่างนุ่มนวลเพื่อปกป้องความมั่นคงของตัวเอง อันนี้ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวครับ แต่มันคือการดูแลตัวเอง
เป็นการกระทำที่สมเหตุสมผล เราลองนึกถึงคำประกาศบนเครื่องบินก็ได้ครับ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน พนักงานต้อนรับจะบอกเสมอว่า กรุณาสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อน แล้วจึงสวมให้เด็กหรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ทำไมล่ะครับ เพราะถ้าเราหมดสติไปก่อน เราก็ช่วยใครไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว การดูแลตัวเองให้รอดก่อน จึงเป็นเงื่อนไขสำคัญ ที่จะทำให้เราสามารถยื่นมือไปช่วยเหลือคนอื่นได้ แนวคิดนี้มันเหมือนกับภาพของแก้วน้ำครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าตัวเราคือแก้วน้ำหนึ่งใบ พลังงานชีวิตของเราคือน้ำที่อยู่ในนั้น เราไม่สามารถเทน้ำจากแก้วที่ว่างเปล่า ให้คนอื่นได้หรอกครับ ถ้าในแก้วของเราไม่มีน้ำเหลืออยู่เลย การพยายามฝืนเทน้ำหยดสุดท้าย ให้คนอื่นไป มันไม่ได้ทำให้ใครได้ดื่มน้ำอย่างเต็มที่ มีแต่จะทำให้แก้วของเราแห้งกรังไปเท่านั้น ดังนั้นการที่เราหยุดเพื่อเติมน้ำให้แก้วของตัวเองก่อน มันจึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือความรับผิดชอบครับ เป็นความรับผิดชอบต่อตัวเอง ที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองหมดพลังจนพังลงไป และยังเป็นความรับผิดชอบต่อคนที่เราแคร์ในระยะยาวด้วย เพราะเมื่อแก้วของเราเต็ม เราจะมีพลัง มีน้ำใส ๆ ที่พร้อมจะแบ่งปันให้คนอื่นได้อย่างเต็มใจและยั่งยืน ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งต้องคอยให้จนตัวเองไม่เหลืออะไรเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืนหรอกครับ ไม่ช้าก็เร็วมันจะนำมาซึ่งความเหนื่อยล้าและความขุ่นข้องหมองใจ แต่ความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายต่างดูแลแก้วของตัวเองให้เต็มอยู่เสมอ และแบ่งปันน้ำให้กันและกัน นั่นต่างหากคือความสัมพันธ์ที่จะเติบโตไปได้อย่างแท้จริง พอเราแยกได้แล้วว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว
คำถามต่อมาที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ แล้วเราจะแสดงออกถึงการรักตัวเองในชีวิตจริงได้อย่างไรคำตอบของคำถามนี้อยู่ในคำสั้น ๆ ที่ทรงพลังมากคำหนึ่งครับ นั่นคือคำว่า ขอบเขต ผมรู้ดีครับว่าหลายคนกลัวคำนี้พอพูดถึงการสร้างขอบเขต ภาพในหัวมันคือการสร้างกำแพงสูง ๆ ขึ้นมา ผลักไส้ผู้คนออกไป กลายเป็นคนเข้าถึงยาก ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย ความกลัวนี้มันจริงก็มากครับ เพราะเราถูกสอนให้เปิดรับ ให้ช่วยเหลืออยู่เสมอ แต่ผมอยากชวนมองในมุมใหม่นะครับ
ลองนึกภาพว่าตัวเราเป็นเหมือนบ้านหนึ่งหลัง ความสัมพันธ์ที่ไม่มีขอบเขต ก็เปรียบเหมือนบ้านที่ไม่มีรั้ว ไม่มีประตู ใครจะเดินเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ จะมาหยิบฉวยอะไรไปก็ได้ จะทำบ้านเราสกปรกแล้วเดินจากไปก็ได้ ในช่วงแรกๆมันอาจจะดูเหมือนเราเป็นคนใจดี เป็นบ้านที่เปิดต้อนรับทุกคน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ บ้านหลังนั้นจะเป็นอย่างไรครับ มันก็จะโทรมลง สวนดอกไม้ก็จะถูกเหยียบย่ำ ของในบ้านก็จะร่อยหรอ และเจ้าของบ้านอย่างเราก็จะเหนื่อยล้าเกินกว่าจะต้อนรับใครได้อีก ทีนี้เรามองใหม่ครับ ขอบเขตไม่ใช่กำแพงทึบที่ปิดตาย แต่ขอบเขตคือการบอกให้คนอื่นรู้ว่า ประตูบ้านของเราอยู่ตรงไหน และจะเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้อย่างให้เกียรติกันได้อย่างไร มันคือการมีรั้วที่สวยงาม มีประตูที่เปิดปิดเป็นเวลา มีกริ่งให้กดเรียก มันคือการสื่อสารที่ชัดเจนว่า ยินดีต้อนรับนะ แต่เข้ามาทางนี้นะ เราดีใจที่เธอมาหา แต่ตอนนี้ถึงเวลาพักผ่อนของเราแล้ว ผมเคยมีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนี้ครับ
มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ผมรักมาก แต่เขามักจะมีเรื่องด่วนให้ต้องโทรมาระบายตอนดึกๆเสมอ ซึ่งผมก็รับฟังทุกครั้ง เพราะคำว่าเพื่อนมันค้ำคออยู่ แต่ผลคือผมพักผ่อนไม่เพียงพอ ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานแบบเบื่อๆ นานวันเข้าผมเริ่มรู้สึกขุ่นเคืองในใจลึกๆ เวลาเห็นชื่อเขาโทรเข้ามาตอนดึก ความรู้สึกดีๆ มันเริ่มลดลงไป จนวันหนึ่งผมตัดสินใจรวบรวมความกล้า บอกเขาไปตรงๆ อย่างนุ่มนวลว่า เพื่อนเรารักและเป็นห่วงแกมากๆนะ แต่หลัง4 ทุ่มไปแล้วเราขอเวลาพักผ่อนจริงๆ ถ้ามีเรื่องด่วนมากๆ ให้ส่งข้อความมาได้เลย แต่ถ้าเป็นเรื่องระบายทั่วไป ไว้พรุ่งนี้เช้าเราโทรหาแกเป็นคนแรกเลย สัญญา วินาทีที่พูดออกไปมันอึดอัดมากครับ กลัวเขาจะโกรธ กลัวเขาจะหาว่าเราไม่แคร์ แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม หลังจากนั้นเขาก็เคารพเวลาของเรามากขึ้น และทุกครั้งที่เราคุยกัน มันกลายเป็นการคุยที่ผมพร้อมจะรับฟังเขาอย่างจริงใจเต็มร้อย ไม่มีความขุ่นเคืองเจือปนเลย ความสัมพันธ์ของเรากลับดีขึ้นและแข็งแรงกว่าเดิมซะอีก เห็นไหมครับ การฝืนทำในสิ่งที่เราไม่พร้อม สุดท้ายมันจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้า ความขุ่นเคือง และกัดกินความสัมพันธ์ให้พังลงไปช้าๆ ดังนั้น การพูดว่าไม่ในวันนี้ อาจเป็นการรักษามิตรภาพของเราเอาไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ท้ายที่สุดแล้วการตั้งขอบเขตมันคือการแสดงออกถึงความเมตตาครับ มันคือความเมตตาต่อตัวเองที่จะไม่อนุญาตให้ตัวเองต้องแบกรับอะไรเกินกว่าที่ใจจะรับไหว และในขณะเดียวกัน มันก็คือความเมตตาต่อคนอื่น ที่เขาจะได้รับความสัมพันธ์ที่จริงใจจากเรา ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เกิดจากการฝืนใจทำครับ
และแม้ว่าการสร้างขอบเขตจะเป็นความเมตตาทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น
แต่ก็มีความจริงที่เจ็บปวดข้อหนึ่งที่เราต้องยอมรับครับ นั่นคือ เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสุขไปกับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เคยได้รับประโยชน์จากการไม่มีขอบเขตของเราในอดีต คนที่เคยชินกับการที่เราตอบตกลงเสมอ คนที่เคยสบายใจกับการที่เรายอมให้เขาเป็นฝ่ายเลือกก่อนเสมอ เมื่อวันหนึ่ง ประตูบ้านของเราเริ่มมีเวลาเปิดปิดที่ชัดเจน พวกเขาอาจจะรู้สึกไม่พอใจ พวกเขาอาจจะสับสน ต่อต้าน หรือแม้กระทั่งกล่าวหาว่าเราเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี และนี่คือช่วงเวลาที่เจ็บปวดและท้าทายที่สุดบนเส้นทางการเติบโตครับ มันคือบททดสอบครั้งสำคัญที่จะเผยให้เห็นว่า ความสัมพันธ์ที่เรามีกับใครสักคนนั้น ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรัก และความเคารพซึ่งกันและกันจริง ๆ หรือเป็นเพียงความสัมพันธ์แบบพึ่งพาที่ตั้งอยู่บนความสะดวกสบายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น ความสัมพันธ์ที่แท้จริง คือความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างอยากเห็นอีกฝ่ายเติบโตและมีความสุขครับ แม้ว่าการเติบโตนั้นจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ที่อาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนเดิม แต่คนที่รักเราจริง จะพยายามทำความเข้าใจและปรับตัวไปกับเรา ในทางกลับกัน ความสัมพันธ์แบบพึ่งพา หรือ codependency คือความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งต้องคอยเป็นผู้ให้ตลอดเวลา เพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่า และอีกฝ่ายก็ต้องคอยเป็นผู้รับตลอดเวลา เพื่อเติมเต็มความต้องการของตัวเอง เมื่อไรก็ตามที่ผู้ให้เริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองและให้ตัวเองบ้าง มันจะทำลายสมดุลที่เคยมีอยู่ และทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียบางอย่างไป ดังนั้น เมื่อพวกเขาแสดงปฏิกิริยาต่อต้านออกมา
ไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือการกระทำ ผมอยากให้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ หายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วบอกกับตัวเองให้ดังๆในใจว่า ปฏิกิริยาของเขาคือภาพสะท้อนความต้องการของเขา ไม่ใช่ภาพสะท้อนคุณค่าของคุณ ย้ำอีกครั้งนะครับ ปฏิกิริยาของเขาคือภาพสะท้อนความกลัวและความไม่มั่นคงของเขาเอง ไม่ใช่เครื่องพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนไม่ดีหรือเห็นแก่ตัว การที่เขาพูดว่าเธอเปลี่ยนไป มันอาจจะเป็นเพียงวิธีพูดอีกแบบของคำว่า ฉันไม่คุ้นเคยกับเธอในเวอร์ชันนี้ และฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย ซึ่งนั่นเป็นเรื่องของเขาที่เราควบคุมไม่ได้ครับ แน่นอนว่าการต้องสูญเสียใครบางคนไประหว่างทางมันเจ็บปวดนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆที่เราจะเสียใจและอาลัยอาวรณ์ความสัมพันธ์ที่เคยมี แต่ความเจ็บปวดนั้นไม่ใช่เหตุผลที่เราจะต้องหยุดเติบโต ในทางกลับกัน ลองมองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นเหมือนเครื่องคัดกรองคุณภาพของความสัมพันธ์ในชีวิตเราก็ได้ครับ มันจะช่วยคัดกรองคนที่รักเราในแบบที่เราเป็นจริง ๆ ให้ยังคงอยู่ และค่อยๆทำให้คนที่ไม่สามารถยอมรับการเติบโตของเราได้หลุดออกไป เพื่อเปิดพื้นที่ให้ความสัมพันธ์ใหม่ ๆ ที่ดีต่อใจเรามากกว่าได้เข้ามาแทน เพราะฉะนั้น การเติบโตบางครั้งก็หมายถึงการเดินต่อไปข้างหน้า แม้จะต้องทิ้งใครบางคนไว้ข้างหลัง และนั่นเป็นเรื่องปกติครับ และถึงแม้ว่าพายุจากความไม่เข้าใจของคนรอบข้าง
มันอาจจะหนักหน่วง และทำให้เราต้องเจ็บปวด แต่ผมอยากให้คุณเชื่อนะครับ ว่าหลังจากพายุลูกนั้นผ่านพ้นไปแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมา มันคือของขวัญที่ล้ำค่าเหลือเกิน ของขวัญชิ้นแรกคือความสงบในใจครับ มันคือความสงบอย่างแท้จริง ที่คุณไม่ต้องตื่นมาแล้วคอยกังวลว่าวันนี้จะทำอะไรให้ใครพอใจหรือไม่พอใจ ไม่ต้องคอยคิดวิเคราะห์ทุกคำพูดทุกการกระทำว่ามันจะไปกระทบความรู้สึกใครหรือเปล่า ความรู้สึกเบาสบายมันจะเข้ามาแทนที่ครับ เหมือนเราได้วางกระเป๋าเป้หนักๆที่แบกไว้บนหลังมาตลอดชีวิตลง โดยที่ไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเราแบกมันอยู่ ความคิดในหัวมันจะโปร่งขึ้น เสียงวิจารณ์ตัวเองมันจะค่อยๆเงียบลง เหลือไว้แต่เพียงความรู้สึกสบายๆที่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ของขวัญชิ้นที่ 2 คือความสัมพันธ์ที่จริงใจมากขึ้น อย่างที่เราคุยกันไปครับว่าอาจจะมีใครบางคนที่หล่นหายไประหว่างทาง แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้คนที่ใช่จริง ๆ ได้ก้าวเข้ามา หรือทำให้เราได้เห็นคุณค่าของคนข้างๆ ที่ยังอยู่ชัดเจนขึ้น คนที่ยังอยู่กับคุณหลังจากที่คุณเริ่มมีขอบเขตให้ตัวเอง คือคนที่ไม่ใช่แค่รักในสิ่งที่คุณทำให้พวกเขา แต่คือคนที่ยอมรับและเคารพในตัวตนและขอบเขตของคุณจริง ๆ ความสัมพันธ์เหล่านี้จะมีคุณภาพมากขึ้นครับ มันจะมีความลึกซึ้ง มีความไว้วางใจ ไม่ต้องมีเกมการเมือง ไม่ต้องมีดราม่าที่คอยสูบพลังงาน เพราะมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของการให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง และของขวัญชิ้นที่ 3 ที่สำคัญมาก
ก็คือพลังงานที่ได้กลับคืนมา ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าพลังงานชีวิตของเรามันก็เหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์ ในอดีต การที่ต้องคอยเอาใจคนอื่นตลอดเวลา มันเหมือนกับการที่เราเปิดแอปพลิเคชันทิ้งไว้เป็นร้อยร้อยแอปโดยไม่รู้ตัว ทั้งแอปต้องทำให้เขาประทับใจ แอปห้ามปฏิเสธเดี๋ยวเขาโกรธ แอปต้องเป็นคนดีในสายตาทุกคน แบตเตอรี่ของเรามันเลยรั่วไหลไปกับเรื่องเหล่านี้จนแทบไม่เหลือให้ตัวเองเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้ที่จะปิดแอปที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ลง เราจะได้พลังงานมหาศาลกลับคืนมาครับ พลังงานที่คุณเคยใช้ไปกับการแบกความคาดหวังของคนอื่น ตอนนี้มันถูกชาร์จจนเต็ม และคุณสามารถเอาพลังงานก้อนนี้ไปใช้กับสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตคุณจริง ๆ ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพ การทำงานอดิเรกที่รัก การใช้เวลาอยู่กับครอบครัว หรือการทำความฝันเล็ก ๆ ให้เป็นจริง จากประสบการณ์ของผมเอง ผมยอมรับเลยว่าการตัดสินใจที่ยากลำบากในวันนั้น ที่ต้องเลือกระหว่างการรักษาความสัมพันธ์แบบเดิมๆ กับการเลือกที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง มันเคยทำให้ผมสับสนและโดดเดี่ยว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมมองย้อนกลับไปได้เต็มปากเลยครับว่า การตัดสินใจในวันนั้น มันได้นำมาซึ่งชีวิตที่เบาสบายและเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นในวันนี้จริง ๆ ผมได้กลับมาเชื่อมต่อกับหัวใจของตัวเองอีกครั้ง และนี่อาจจะเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้ตัวเองได้ครับ นั่นก็คือการได้ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองจริง ๆ ครับ และทั้งหมดนั้นก็คือของขวัญที่รอเราอยู่ปลายทางของการเดินทางครั้งนี้ครับ
ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ ข้อแรกเลยก็คือ ความรู้สึกผิดที่เราแบกรับมาตลอด มันเป็นเพียงเสียงเก่าๆ จากบทเรียนในอดีตเท่านั้นเองครับ มันไม่ใช่ความจริงของเราในวันนี้ ข้อที่ 2 การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือความรับผิดชอบที่เรามีต่อพลังชีวิตของเรา และการตั้งขอบเขตก็ไม่ใช่การสร้างกำแพง แต่คือความเมตตาที่เรามอบให้ทั้งตัวเองและคนอื่น และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ผมอยากให้จำประโยคนี้ไว้นะครับ การซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง อาจทำให้ใครบางคนไม่พอใจ และนั่นไม่ใช่ปัญหาของเราครับ ขอบคุณที่ใช้เวลาร่วมกันในวันนี้ที่ระบายนะครับ ผมหวังว่า episode นี้จะเป็นเพื่อนที่ช่วยคลายปมในใจของคุณได้บ้าง ไม่มากก็น้อย แล้วคุณล่ะครับ มีประสบการณ์แบบไหนที่การเลือกทำเพื่อตัวเองทำให้รู้สึกผิดบ้างไหม ลองแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ เรามาสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการเติบโตไปด้วยกันตรงนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ